ฝึกทำแก้ว สาม ดี นี่มันผิดพลาดตรงไหนวะ
だからね好きになればなれば戻れないならばならば戻らない回り離れ回りながら夢を描いてくるりんくるりんくるりんぱくるりんくるりんくるりんぱどうよ何よ恋せよみんな。
ก็รู้แล้วว่ารถบรรทุกน่ะมันต้องมีสิบล้อ แต่ว่าล้อมึงอะ มันขาดสารอาหารหรือไง ไปฉีดปอริโอหน่อยแว่นล้อจะได้ตึงๆ มึงแบกได้ไงวะนั่น สมอะไรจัดไปฮึบ เสียเออ มึงแขนอะไรกูหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเฮ้ยไงฮะ เมื่อกี้ทำดีมากเลยว่ะส่งสายยางให้แบบเป๊ะ ยินดีอยู่แล้วครับหมอ พอเรา tag team กันแล้วโคตรเข้าขาเลยเว้ยบอกเลยว่าวิธีนี้ไม่ว่าจะใช้ที่ไหนก็หลอนติดตาตรึงใจเสมอ นี่ของพระเจ้าตานกหวีดวิเศษ ปลุกเพื่อนเข้าเวรไม่ยากอย่างที่คิด นี่ เป็นไงเด้งทันใจ คนเรานะมันต้องรู้จักหาความรู้ใส่ตัวรู้ไหมโดยเฉพาะไอ้ตัวนี้นี่ขาวขาวอุ้ยอยากจะเอามาใส่สักตัวจัง มันไม่น่าใช่แล้วนะลุง มันก็จะมีอยู่ช่วงนึงแหละที่คอมกระตุกเหมือนเส้นเอ็นพิการแต่ก็พยายามเล่นมันเป็นกันทุกคนนะ <laughs> วันนี้นะคะจะมารีวิวไอศติมพิมพ์นิยมเอ้าคงจะแกะผิดด้าน
会不会踩坑？应该不会踩坑。
วันนี้ก็มาถึงคิวงานองุ่นสีฟรุ้งฟริ้งนะคะ เอ้าแต่อุ้งอิงแกะมาแล้วมันหายไปไหน
他咋开了？
ไม่แน่ใจว้าย โอ้โห ลงไปตายต่อหน้าต่อตา เหลือแต่กล่องให้ดูต่างหน้า เหมือนว่าจะไม่ได้แดกแล้วยังแหกอีกปิดคลิปเธออีเปิ้ล รู้ไหมว่าพี่กินคนเดียวแต่เปรี้ยวกันทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย ให้เธอรักหัวปักหัวปั๊มให้เธอลงในคำทุกคำพูดจาแต่คำเนี้ยกูขอ สุดๆ เปรี้ยว พิสูจน์แบงค์ปลอมจ้าเอามาส่องแล้วหน้าข้างบนนี่โอ้โหดูเงาคมเข้มข้างล่างนี่หน้ากลมมาเป็นคิมจองอึนเลยเฮ้ยนี่มันแบงค์รุ่นพิเศษผลิตจากเกาหลีเหนือป่ะ ต่อย ต่อยโอ้ยเมื่อไหร่จะไฟเขียว
รถมึง
ใจถึงแต่ขาไม่ถึงว่ะลำบากเหลือเกิน เอาเอาทูแต่งรถยังไงให้หนีการจราจรติดขัดได้ เวลาน้ำท่วมนี่ก็ไม่หวั่นนะใครมีกระตังก็แต่งตามลุงมาเลยนะไอ้หนุ่มแจม เปิดตึกใหม่ต้องใช้แมววัดตึกข้างบนจะวัดไงถามได้ก็ยืดยืดไอ้บ้าที่มาของคำว่าแมวเปรต <laughs> ต้องบอกเลยว่าเสียงอุ้ยของพี่นี่ดูสิ้นหวังมาก เอาครับอ่ะอกผายไหล่ผึ่งเข่าตึงหน้าตั้ง
ย่ออีกหน่อยพี่ย่ออีกหน่อยครับ
ย่อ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 
ดูให้ดีนะไอ้หนุ่มนี่สาม
ครับครับ
สองและหนึ่ง
อะไร
ออกตัว
ลุงทำอะไรลุงให้ดูอะไรเนี่ย
หรอ
เอ้า
ข้าคือจอมยุทธ
จอมยุทธเอ้าเพื่อ ครั้งก่อนหมอบต่ำครั้งนี้ช่างมีความพยายามสูงแบบสูงเลยแหละ
ปั๊บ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 
แล้วนี่พี่จะสูงไปทำไม
ก็ครั้งก่อนนะมีคนบอกว่าช่างมีความพยายามแต่หมอบต่ำครั้งนี้ช่างก็เลยมีความพยายามสูงให้เลยเนี่ยสูง
โอ้ ย
สูงขึ้นบันไดชั้นสองเลยไหม
พอแล้วเถอะครับพี่ นี่สินะที่เขาเรียกกันว่าแค่มองตาก็รู้ใจ
มันมันมันแม่เครื่องแรงก็แต่งไม่ยากปาดโครงอีกหน่อย จะอ้าวดับเฉย เออ เฮ้ยอย่ามองหน้ากันอย่างนั้นดิ อันนี้ลูกตัวอย่างไปซื้อให้แม่หน่อยนะครับ
แม่โอ้โหตัวอย่าง เรามาอย่างนี้อะตัวอย่างมันจะหาเจอไหมเนี่ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่เขียวเข้มอันนี้เขียวอ่อนโอ้โหอันนี้ยิ่งไม่ได้เลยผักบุ้งอือหือแล้วคุณไปซ่อนอยู่ไหนนี่อยู่ในแกนไลน์หรือไงอย่างกับวันพีซ แล้วมันดีหาเจอไหมเนี่ยแม่ไม่มีเลย มันอะไรกันครับเนี่ยนี่เขาเรียกว่ารถครอบครัวถ้านับเรียงตัวตอนนี้จะได้ห้าที่นั่งแต่ถ้าเกิดว่าเปิดแคบหลังนี่เสริมเบาะได้อีกแปดที่นั่งเลยนะมึงยังมีแคบหลังอีกเหรอ
โอ้โหกล้องวงจรปิดของแท้แม่ไม่มีเปิดเลยสักตัวแล้วนี่มึงกลัวตึกหายหรือไงมึงส่องอะไรวะเนี่ย
เอาจริงไม่จำเป็นไม่อยากสระผมหรอกที่ร้านกลับไปบ้านทีนี่หน้ากูมีทูโทนกูจะถ่ายลงโซเชียลยังไงอย่างกับกำแพงแตก
จับตาดูให้ดีนะ
ขมิบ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 
เอาละโอพี่
ขมิบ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 
ฮัชชา
ฮะจึ๊บ
เสร็จยัง
ถอดถอดถอด
เสร็จยัง
ถอดอยู่เดี๋ยวดึงแป๊บ
เอาละ
เฮ้ยเดี๋ยวมาจับ
เพียง
เพียงเพียงก็เพียงเกือบไม่ทันแม่งตัวเก่ามันเข้าวิน
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บก่อน
ฟินเลยไหมล่ะมึง โอ้โหเดี๋ยวนี้กระเป๋าตังค์ไม่ต้องน้องจะพบมาเป็นอัลบั้ม
เออ
อือก็ดีนะหาตังค์ง่ายดีแต่เวลามีเหรียญนี่ทำไงอ่ะก็รีดมันให้แบนเป็นแผ่นเดียวกันแล้วก็ยัดมันลงไปในซองไงเออกลับไปใช้กระเป๋าเถอะอีหนูเอ้ย
เพื่อความผาสุกของราษฎรให้กินดีอยู่ดีใช้ใครแอบถ่ายไม่เคยเห็นฮ่องเต้มาปฏิบัติงานเองหรือไงเห็นข้าแล้วไม่ถวายบังสกุลนะเองเนี่ย
โอ้โหแท็กซี่แท็กซี่รุ่นนี้มีขึ้นที่ใดมันทัชใจผมเหลือเกินครับพี่
เออก็แบบนี้แหละได้หนุ่มต้นทุนชีวิตของคนเรามันไม่เท่ากันนะลุงก็มีแค่รถเก่าๆคันนึงต้องมาขับแท็กซี่หาเลี้ยงชีพนี่แหละหนุ่มเอ้ย
รถเก่าลุงนี่ขับพอค่าน้ำมันไหมครับ อุ้ยแม่สาวดูจากข้างหลังแล้วน่าจะขาวสวยอุ้ยแต่หน้าเต็มไปด้วยแอปเปิลลูกมันเริ่มเลยแถมคิ้วปลิงสิ่งใดดลบันดาลให้เจ๊แต่งหน้าอย่างนี้ครับ
อ้าม อ้าม อ้ามไฟอัตโนมัติเสียงอ้ามแล้วมึงคิดตอนนอนกับเมียสิ
เออคือพวกพี่ พี่ครับ ก็ก็รู้ว่าเผือกเรื่องชาวบ้านมันน่าสนใจนะแต่
ไม่อะไรเรื่องอะไรดูด้วยนะ
ไม่ไม่ตัดผมกันแล้วเหรอครับ กรรไกรกูจะไม่รับลูกค้าแล้วปิดร้านแล้วกูงอน
ไอ้เคสนี้ไม่เคยเจอจะเอาไงกับมันดีวะไม่ติดป้ายทะเบียนมันก็กึ่งกึ่งแล้วมึงไม่ใส่หมวกกันน็อกมันก็มันยังไงยังไงจะเอาไงดีวะเนี่ย
ตึงตึง
พี่
ตึงจัดลักลอบเขาป้อม
พี่มึงตึงแต่มาม่ากูจะถึงหม้อกี่โมงอะเนี่ยฮะ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนแป๊บ
ไม่ต้องเด็กแล้วมั้ง
เดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวจบ นี่คือสิ่งที่เมียดูไว้ รถสวยใสสไตล์เรียบหรูและนี่คือสิ่งที่กูเห็น อืมมาเป็นโกดักเลยมึง
อืมแต่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เปิดดูข้างในนี่อย่างสีเหลือง
yellow โอ้กูจะบ้าลดขนาดมาเยอะเลย สงสัยไอ้เบอร์ยี่สิบเอ็ดเนี่ย มือถือใครพกมาโรงเรียนวะ รุ่นนี้มึงยังพกกันอีกเหรอ
เอาละเล็งที่ศูนย์ถ่วง แล้วก็พ่วงไปที่ศูนย์กลาง
โอ้ โอ้ มึงแค้นอะไรกูเนี่ย
แม่นไหม
สแกนนิ้วมันเก่าไปกูใช้ติ่งหูปลอดภัยชัวร์ เออนี่กูพูดจริงนะรั้วแพนด้ามึงเนี่ยนอกจากจะตาลายแล้วยังน่ากลัวแปลกๆอีก แล้วมึงคิดดูกลางคืนเนี่ยไฟสาดมานี่กูคิดว่าลูกกรอกเลยนะน่ะ และนี่ก็คือตำนานผัวพี่มาสงสัยว่าพี่แกหนีบ่อย
ก๊อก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 
ชิบหายเลยเหี้ยผัวมา
เอาแล้ว
ผัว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 เรามาผัวเรามาไปหลบก่อนไปหลบก่อน
เอาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เร็ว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 ผัวกูมา มึงจะไปไหน
หนีด่วนเลย
ก็วิ่งไงวิ่ง
ไม่แล้วมึงไม่ใช่ผัวกูเหรอ
อ้าว
มึงจะวิ่งด้วย
อันนี้ผัวพี่เหรออ๋อแล้วพี่วิ่งทำไมวะ
ข้างนอกใคร
เนี่ยแฟบหลบ
หยอด
มากูตีมั่งจะเอาหลบ
เอาไป
อ่า
สะท้อนกลับ
โอ้โหจะ
เอาดิ
โอ้โหถ้ามึงจะตีขนาดนั้นหลบหลบให้หลบให้อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหยังอยู่กลางสงคราม
อ่ะ รับได้
มึงตีคนเดียวไปเลย
สวน สวน ได้หมดเอาดิ
จ้าเก่งจ้าเก่งคุณหนุ่ม
เฮ้ย ชวบ
ไม่ต้องมีกูก็ได้มั้ง
จัดไป
เนี่ย
เอาดิ
เนี่ย
จบเกมว้า
โอ้โห
วรู้สมไผเป็นไผ
ไม่ได้โฟกัสที่ไหว้เลยโฟกัสที่พี่แกใส่รองเท้าคนละข้าง อ่ะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปฮาๆอย่างนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะและถ้าเกิดว่าเวลาของทุกคนยังเหลือนี่ก็สามารถไปรับชมคลิปอื่นๆของเราได้สำหรับวันนี้ปล่อยให้มันตีต่อก่อนกูมาทำไมวะนี่กูมาที่นี่ทำไม <laughs> มึงคนเดียวก็พอแล้วมั้งโอ้
คนมันเทพช่วยไม่ได้ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนวุ๊บโอ้โหเทพจริงเทพจังเลยกู